สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.5 นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องศาสนากันต่อเนาะศาสนานะคะที่วันนี้ครูจะมาสอนเนี่ยมีอยู่2ศาสนาด้วยกันนะคะก็คือศาสนาอิสลามแล้วก็ศาสนาคริสต์นะคะซึ่งนักเรียนเนี่ยก็ได้จดไปแล้วเป็นเบื้องต้นนะคะเดี๋ยววันนี้ก็มาฟังอธิบายนิดนึงเนาะมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะเริ่มต้นที่ศาสนาอิสลามนะคะ ศาสนาอิสลามนะคะองค์ประกอบ5อย่างด้วยกันเนาะเริ่มต้นที่ศาสดานะคะศาสนาอิสลามเนี่ยก็เป็นศาสนาที่ นับถือหรือว่าเชื่อเรื่องพระเจ้านะคะซึ่งพระเจ้าของเขาก็คือพระอัลเลาะห์นั่นเองนะคะส่วนศาสดาเนี่ยที่เป็นเทวทูตนะคะชื่อว่านบีมูฮัมมัดนะคะหลักธรรมนะคะถูกบรรจุไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานค่ะแล้วก็มาดูที่รูปมัสยิดนะคะมัสยิดของเราเนี่ย ศาสนสถานเนาะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะเรียกว่ามัสยิดนะคะมาดูที่สาวกค่ะสำหรับสาวกนะคะจะเห็นว่าคุณครูเนี่ยกากบาทไว้นะคะเนื่องจากว่าอิสลามเนี่ยเขาไม่มีนักบวชนะคะนักเรียนก็จะมีเพียงครูสอนศาสนานะคะเราจะเรียกครูสอนศาสนาว่าอิหม่ามนั่นเองค่ะไม่เหมือนกับศาสนาพุทธเนาะศาสนาพุทธเราก็จะมีพระใช่ไหมคะศาสนาคริสต์ก็จะมีบาทหลวงซึ่งทั้งพระแล้วก็บาทหลวงเนี่ยเขาจะแต่งงานไม่ได้แต่ในอิสลามเนี่ยไม่มีนักบวชเลยนะคะต่อมาค่ะมาดูที่พิธีกรรมนะคะพิธีกรรมนะคะในศาสนาอิสลามมีพิธีกรรมหลายอย่างด้วยกันเนาะวันนี้นะคะครูก็นำหลักปฏิบัติ5ประการนะคะมาให้ดูหลักๆแล้วเนี่ย ก็จะเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญนะคะของคนที่นับถือศาสนาอิสลามหรือว่ามุสลิมนั่นเองนะคะ มาดูข้อแรกนะคะการปฏิญาณตนและประกาศตนยอมรับต่อพระอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าสูงสุดเพียงองค์เดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะยอมรับนับถือพระอัลเลาะห์เพียงองค์เดียวเท่านั้นแต่ว่าของอิสลามเนี่ยเขาจะแตกต่างจากของศาสนาพุทธนะคะอย่างพุทธเราเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาใช่ไหมคะเราก็จะเคารพพระพุทธรูปอย่างนี้เนาะแต่ในศาสนาอิสลามนะคะเขาจะไม่มีการปั้นหรือว่าวาดพระอัลเลาะห์นะคะ เพราะจะถือว่าเป็นการดูหมิ่นหรือว่าเป็นการลบหลู่อะไรประมาณนี้นะคะซึ่ง จะเป็นเพียงจิตที่นึกถึงเท่านั้นดังนั้นมโนทัศน์หรือว่า ความคิดของแต่ละคนเนาะหน้าตาของพระอัลเลาะห์เนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะตามสไตล์ที่ชอบเนาะต่อมานะคะพิธีกรรมที่2นะคะการละหมาดการละหมาดนี่ก็จะคล้ายๆกับการสวดมนต์ของทางพุทธเรานะคะแต่ว่าจะมีความเขาเรียกว่าเข้มงวดมากกว่าอย่างพุทธเราเนี่ยไม่จำกัดเนาะต่อให้เราเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะวันนี้เราอาจจะไม่สวดเลยก็ได้หรือว่าอาจจะสวดเฉพาะตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะแต่ละหมาดของอิสลามเนี่ยเขาจะละหมาดด้วยกัน5เวลาด้วยกันค่ะนักเรียนวันหนึ่ง5เวลานะคะซึ่งมีความเคร่งกว่าเนาะเริ่มต้นเวลาแรกนะคะก็คือย่ำรุ่งนะคะแล้วก็ถัดมาเป็นกลางวันพลบค่ำนะคะเอาเวลาเย็นพลบค่ำแล้วก็กลางคืนนะคะ5เวลา ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะก็จะต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกทำไมจะต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะก็เพราะว่าเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเขานะคะหรือว่าเมืองเมกกะของเขานะคะอยู่ที่ประเทศซาอุดีอาระเบียเนาะซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศไทยนะคะก็เลยต้องหันหน้าไปทางนั้นนะคะต่อมาค่ะพิธีกรรมที่3นะคะการถือศีลอด ถือศีลอดเนี่ยนะคะเขาจะถือกัน1เดือน เขาจะเรียกว่าเดือนรอมฎอนนะคะประมาณเดือน9ของปฏิทินฮิจเราะห์เนาะ อดจากเวลาไหนถึงเวลาไหนอดในเวลาที่พระอาทิตย์เนี่ยขึ้น เวลาพระอาทิตย์ขึ้นแล้วให้อดไปจนถึงพระอาทิตย์เนี่ยตกดินนะคะอดอะไรบ้าง 1. อดอาหารนะคะหรือว่าอดเครื่องดื่มแล้วก็การมีเพศสัมพันธ์นะคะซึ่งการถือศีลอดเนี่ยนะคะ จุดประสงค์ก็คืออยากจะให้เข้าใจคนที่อดอยากอย่างนี้เนาะแต่ว่าก็มีข้อยกเว้นอยู่นะไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องอดนะคะคนไหนบ้างที่ไม่ต้องอดนะคะเช่นคนป่วยนะคะหรือว่าคนที่ตั้งครรภ์หรือว่าคนที่ต้องทำงานนะคะใช้แรงงานอย่างนี้เป็นต้นเนาะก็จะไม่ต้องอดนะคะแล้วก็ ต่อมาค่ะ พิธีกรรมที่4นะคะการบริจาคซะกาตนะคะการบริจาคซะกาตเนี่ยก็เหมือนกับการบริจาคของบ้านเรานะคะแต่แตกต่างกันนะแตกต่างตรงที่ว่าของเราเนี่ย เราจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมตามศรัทธาเนาะแต่ว่าของอิสลามนะคะเขาเนี่ยจะกำหนดมาอย่างชัดเจนว่าร้อยละ 2.5 ของรายได้แบบนี้เป็นต้นนะคะใครมีรายได้มากก็จะต้องบริจาคมากใครมีรายได้น้อยก็จะต้องบริจาคน้อยนะคะซึ่งพิธีซะกาตเนี่ยก็ เป็นการสอนให้รู้จักเรื่องของแบ่งปันนะคะเหมือนกับการบริจาคบ้านเราเนาะแล้วก็สุดท้ายค่ะการประกอบพิธีฮัจญ์นะคะการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยถือว่า เป็นพิธีกรรมที่ไม่บังคับของอิสลามถ้ามีความพร้อมก็ให้ไปนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะอยากไปเนาะเพราะว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คืออยู่ที่เมืองเมกกะซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะคะซึ่งไปทำอะไรเนี่ยอยู่ที่มุมขวานะคะก็จะเห็นว่าเนี่ยคนเยอะๆนะคะแต่ละปีที่เขาไปทำพิธีฮัจญ์กันนะคะชาวมุสลิมทั่วโลกเนาะก็จะเดินทางไปนะคะดังนั้นเนี่ยก็จะมีประชากรจำนวนมากเลยแต่ก็ อย่างที่บอกนะคะว่าขึ้นอยู่กับความพร้อมเนาะถ้าใครมีความพร้อมก็ไปแต่ส่วนมากก็เหมือนกับว่าถ้าได้ไปแล้วจะได้ใกล้ชิดกับพระเจ้านะคะคนที่เป็นชาวมุสลิมเนี่ยก็อยากจะไปให้ได้สักหนึ่งครั้งในชีวิตนะคะ เรามาดูที่นิกายนะคะนิกายของศาสนาอิสลามเนี่ยแบ่งเป็น2นิกายหลักๆนะคะนิกายซุนนีก็จะเป็นชาวมุสลิมในประเทศไทยมาเลเซียอินโดนีเซียนะคะซาอุดิอาระเบียแล้วก็นิกายที่2นะคะ เรียกว่าชีอะนะคะ อยู่ที่อิรัก อิหร่าน ปากีสถานนะคะ ก็ ระหว่าง1กับ2เนาะ2ก็จะมีความเคร่งกว่า เราก็จะเห็นได้ว่าประเทศในอิรัก อิหร่านอย่างนี้นะคะ อย่างสตรีเลยเวลาที่เขาสวมผ้าใช่ไหมคะ ก็จะเห็นแต่ตาเนาะ แต่ถ้าของไทยเนี่ยก็จะเห็นใบหน้าได้นะคะอ่ะ จบยังไม่จบนะคะ หลักธรรมของศาสนาอิสลามเนาะ หลักศรัทธา6นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขายึดมั่นเนาะ แต่ว่า ก็จะข้ามไปเลย อันนี้ก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายเนาะ อันนี้ก็ถือว่าสรุปมาให้แล้วนะคะ ที่นักเรียนได้จดไป ต่อมาค่ะ มาต่อกันที่ศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาคริสต์นะคะ ศาสดาก็คือพระเยซู หลักธรรมนะคะ เราเรียกว่าคัมภีร์ไบเบิลเนาะ ถูกบรรจุไว้ในคัมภีร์ไบเบิลนะคะ ศาสนสถานนะคะ เราเรียกว่าโบสถ์นะคะ ซึ่งโบสถ์ก็จะมีทรงเป็นเหลี่ยมหน้าจั่วอย่างนี้นะคะ สาวกนะคะก็คือบาทหลวงนั่นเองค่ะ พิธีกรรมของศาสนาคริสต์เนี่ยมีทั้งหมด 7 พิธีกรรมด้วยกันนะคะ แต่ก่อนจะไปดูพิธีกรรมนะคะ เรามาดูนิกายของศาสนาคริสต์ก่อนนะคะ ศาสนาคริสต์นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นศาสนาที่คนนับถือมากที่สุดในโลกเนาะ แบ่งออกเป็น 3 นิกายด้วยกันนะคะ ก็คือโรมันคาทอลิกนะคะ โปรเตสแตนต์นะคะ แล้วก็ออร์โธดอกซ์ค่ะ ซึ่งโรมันคาทอลิกเนี่ยนะคะ เป็น original ของศาสนาคริสต์นะคะ สัญลักษณ์ก็คือจะเป็นพระเยซูตรึงกับไม้กางเขนนะคะ ประมุขเราจะเรียกว่าสมเด็จพระสันตะปาปานะคะ อยู่ที่นครรัฐวาติกันเนาะ ซึ่งล่าสุดก็เสด็จมาประเทศไทยอยู่นะคะ แล้วก็จะมีนักบวชนะคะ เรียกว่าบาทหลวงนะคะ ส่วนผู้ที่นับถือจะเรียกว่าคริสตังเนาะ เนี่ยจะเห็นมุมข้างบนนะคะ สีแดงเนี่ยเขาจะนับถือศีลทั้ง7เลย เขาจะต้องทำทั้ง7พิธีกรรมนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะนิกายที่2นะคะ โปรเตสแตนต์ โปรเตสแตนต์เนี่ยเกิดมาจากการต่อต้านพระสันตะปาปาในสมัยกลางของประวัติศาสตร์ยุโรปเนาะ ต่อต้านเพราะตอนนั้นเนี่ยคริสตจักรเนี่ยมีอำนาจมากๆ อำนาจมากๆ แม้กระทั่งว่าพระสันตะปาปาเนี่ยอยากจะขับไล่ใครก็ได้นะคะ มาร์ตินลูเทอร์เนี่ยคนที่ตั้งนิกายนี้ขึ้นมานะคะ เขาก็ต่อต้านพระสันตะปาปานะคะ เขาก็เลยตั้งเป็นนิกายใหม่ขึ้นมานะคะ นี่ก็เรียกว่าโปรเตสแตนต์นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์คือไม้กางเขนนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะ นับถือศีลหรือว่าประกอบพิธีกรรมเนี่ยแค่2พิธีกรรมเท่านั้น เมื่อกี้โรมันคาทอลิก7เนาะ แต่ว่าโปรเตสแตนต์เนี่ย เลือกมาแค่2พิธีกรรมนะคะ ก็คือล้างบาปแล้วก็ศีลมหาสนิท แล้วก็ไม่นับถือพระสันตะปาปา เพราะว่า ไม่นับถือก็เลยมาตั้งนิกายใหม่นั่นเองนั่นแหละอ่ะต่อมานะคะออร์โธดอกซ์เนี่ยก็ พระสังฆราชาเนาะมีอำนาจสูงสุดนะคะ มีนักบวชก็คือบาทหลวงเนาะ อันเนี้ยไม่ค่อยได้รับการนิยมในการนับถือนะคะ หลักๆก็จะเป็นนิกายที่1กับ2มากกว่านะคะอ่ะเรามาเริ่มดูพิธีกรรมนะคะที่ชาวโรมันคาทอลิกเนี่ยนะคะเขานับถือทั้ง7นะคะ7พิธีกรรมนะคะศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นศาสนาแห่งความรักเนาะ รักในที่นี้ก็คือพระเจ้านะคะสอนให้ รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองนะคะก็คือให้มีความเมตตากับคนอื่นนั่นเองนะคะ โอเคมาดูพิธีกรรมนะคะพิธีกรรมของเขาเนี่ยจะเรียกว่าศีลค่ะนักเรียนมีทั้งหมด7ศีลเนาะเริ่มต้น คนคริสต์เนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าเกิดมาก็มีบาปติดตัวนะคะดังนั้นพิธีกรรมแรกก็คือการล้างบาปค่ะการล้างบาปเนี่ยนะคะจะทำตั้งแต่เป็นเด็กค่ะถ้าเปรียบเทียบกับพุทธเนาะก็เหมือนกับการ เอาน้ำมนต์น่ะมาล้างอ่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะพิธีกรรมแรกก็คือล้างบาปนะคะทำตั้งแต่เป็นทารกนะคะต่อมาค่ะพิธีกรรมที่2นะคะเรียกว่าศีลกำลังค่ะศีลกำลังเนี่ยเป็นการยืนยันว่า เป็นชาวคริสต์โดยสมบูรณ์ถ้าเป็นชาวพุทธของเราเราก็จะเรียกว่าการแสดงตนเป็นพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะ ศีลที่3นะคะพิธีกรรมที่3เรียกว่าศีลมหาสนิทนะคะศีลมหาสนิทเนี่ย ก็ จะเป็นการกินขนมปังแล้วก็เหล้าองุ่นเนาะเชื่อว่าเป็นกายแล้วก็โลหิตของพระเยซูนะคะก็สามารถที่จะไปทำพิธีมหาสนิทได้ทุกวันอาทิตย์เนาะ ในสไลด์นี้นะคะนิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยเขาจะทำแค่ล้างบาปกับมหาสนิทเท่านั้นเนาะ ต่อไปเรามาดูแบบโรมันคาทอลิกต่อ พิธีกรรมต่อไปนะคะคือพิธีกรรมสมรสอันนี้อาจจะเห็นในละครบ่อยๆเนาะว่าคนคริสต์เนี่ยเขาจะต้องมีบาทหลวงนะคะถามว่าคุณพร้อมที่จะยอมรับคนนี้เป็นสามีไหมจะยอมรับคนนี้เป็นภรรยาไหมนะคะจะต้องแต่งงานอยู่ที่ในโบสถ์นะคะแล้วก็มีบาทหลวงเนี่ยเป็นคนทำพิธีให้เนาะต่อไปนะคะศีลอภัยบาปหรือว่าศีล เขาเรียกว่าสารภาพบาปนะคะของคนคริสต์เนี่ยเวลาที่มีเรื่องที่เรารู้สึกผิดเนี่ย เขาก็สามารถที่จะไปเล่าให้บาทหลวงฟังได้แต่เวลาที่เขาเล่าให้บาทหลวงฟังเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนม่านเหมือนประตูนะคะกั้นไว้เป็นการแบบว่า รู้สึกผิดไปสารภาพเรื่องที่เรารู้สึกผิดแล้วก็บาทหลวงเนี่ยเขาก็จะให้คำแนะนำเนาะพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นการให้คำแนะนำให้ปรับตัวแก้ตัวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะคนที่ได้พูดก็จะรู้สึกสบายใจขึ้น อ่ะ สองศีลสุดท้ายนะคะศีลบวชค่ะศีลบวชเนี่ยนะคะก็เป็นการบวชให้กับคนที่ ต้องการเป็นบาทหลวงนะคะ ก็เหมือนกับการบวชของศาสนาพุทธเนาะ ของศาสนาพุทธเนี่ยก็จะต้องมีโกนผมอะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็ศีลเจิมคนไข้ค่ะ เจิมคนไข้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับ การสร้างขวัญกำลังใจ สำหรับคนป่วยเหมือนกับคนพุทธของเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ จะต้องพาไปอาบน้ำมนต์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นการเจิมที่หน้าผากนะคะ เพื่อให้ เป็นขวัญกำลังใจให้มีสุขภาพแข็งแรงเร็วๆประมาณนี้นะคะ โอเค วันสำคัญของศาสนาคริสต์นะคะ จริงๆมีเยอะเนาะ เป็นเทศกาลด้วยนะคะ แต่หลักๆวันนี้เลือกมา 3 วันนะคะ วันแรกเรียกว่าวันสะบาโตเป็นวันบริสุทธิ์นะคะ ก็คือวันอาทิตย์ เขาเนี่ยจะไม่อาจจะไปโบสถ์กันเนี่ยทุกวันอาทิตย์ แต่ถ้าของคนพุทธเนี่ยจะไปเยอะๆในวันที่เป็นวันพระใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะกำหนดไม่ได้เนาะว่าจะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์หรือวันไหนนะคะ แต่ของคริสต์เนี่ยจะกำหนดเป็นทุกวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปนะคะ วันอีสเตอร์หรือวันปาสกานะคะ เป็นวันที่พระเยซูเนี่ยฟื้นจากความตายนะคะ สัญลักษณ์เนี่ยก็จะเป็นสีของไข่ไก่นะคะ เหมือนการกำเนิดใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็วันคริสต์มาสค่ะ วันคริสต์มาสเนี่ยที่เฉลิมฉลองเนาะ อย่างที่สกลนครเราก็มีประเพณีแห่ดาวใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านท่าแร่เนาะ เขานับถือศาสนาคริสต์เป็นส่วนใหญ่นะคะ เป็นการเฉลิมฉลองนะคะ ในวันประสูติของพระเยซูนั่นเองค่ะ โอเค สำหรับคาบนี้นะคะ ศาสนาอิสลามแล้วก็ศาสนาคริสต์เนี่ย ก็จบลงไว้แค่นี้ก่อนเนาะ สำหรับการเรียนออนไลน์ในคาบนี้ ไว้เจอกันใหม่นะ ไม่รู้ว่าจะออนไลน์ต่อหรือว่าจะในคาบนะคะ บ๊ายบาย <laughs> จบยังไงอะ